ขอต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะ เมื่อกี้ยังไม่จบนะคะ ก็ต้องบอกว่าบางคนอาจจะกลัวนะสำหรับการเกิดพวก Lunar Eclipse นะคะหรือว่า Solar Eclipse นะที่แบบมันจะส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนน่ะมนุษย์เราอ่ะไม่ได้ชอบการเปลี่ยนแปลงไงมันเป็นอะไรที่เราไม่ได้อยากจะยอมรับเราชอบอะไรที่มันเป็นความคุ้นเคยเนาะแต่มิ้งมองว่าอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเรามีการยืดเยื้อคาราคาซังตัดไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือจะเป็นความรักก็ตามมิ้งมองว่าถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ได้เข้ากับเราได้จริงๆมันไม่ได้เหมาะกับเราหรือมันไม่ได้ส่งผลที่ดีต่อเราอะไรประมาณนี้มิ้งมองว่าการอาศัยอิทธิพลของดวงดาวอะที่จะทำให้เราได้มีการเคลียร์ตัดจบในเรื่องราวบางอย่างอะมันอาจจะส่งผลดีมันอาจจะทำให้เราแบบเคลียร์ได้ง่ายมากขึ้นก็ได้นะแต่อย่างที่มิ้งบอกว่าเรื่องอะไรจะต้องไปดูในเรือน birth chart อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นวันขอพรพระจันทร์ด้วยในเรื่องการเงินก็อย่าลืมไปขอพรกันนะคะ